ตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับ ห่างหายไปนานมากทีเดียวนะสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าที่ไม่ได้ทำเพราะว่าหาเรื่องผีดีๆไม่ได้นะครับ มันจะมี moment หนึ่งที่พอเราฟังเรื่องผีมากๆเข้าแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรื่องนั้นก็ไม่โดนเรื่องนี้ก็ไม่น่ากลัวนะผมอยู่ในอารมณ์อย่างนั้นนะครับมันก็เลยไม่สามารถ หาเรื่องผีดีๆได้นะครับแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยป่วยด้วยนะเป็นหวัดเพราะงั้นเสียงอาจจะเพี้ยนไปนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมมีหัวข้อที่อยากจะทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอหาเรื่องผีดีๆมาเล่าตอนท้ายไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนหัวข้อไปนะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูเรื่องของคราวนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทั้งเรื่องลี้ลับนะครับเป็นเรื่องของคดีด้วยนะครับแล้วก็เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นจริงด้วยนะครับพร้อมๆกันเลย ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเข้าใจว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นชาวพุทธนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธถูกไหมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะพูดในเรื่องในทางของศาสนาคริสต์นะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้ธรรมเนียมหรือว่าไม่รู้ขั้นตอนพวกนี้นะครับผมก็จะอธิบายฟังคร่าวๆกันแล้วกันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าอะไรที่ผมพูดเกี่ยวกับ ทางของพุทธแล้วมันไม่ถูกต้องก็สามารถเขียนในคอมเมนต์ได้เพราะว่า บอกตรงๆว่าผมไม่รู้นะครับผมเป็นคนคริสต์ที่เป็นคาทอลิกนะครับแล้วก็ อยู่กับทางคาทอลิกมาตลอดตั้งแต่เด็กนะครับไม่เคยยุ่งเรื่องของศาสนาพุทธเลยนะครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกเรากันนะครับ ในศาสนาคริสต์ครับบาทหลวงแต่ละคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการทำแต่ละอย่างได้ไม่เท่ากันนะครับเช่น หลายๆคนอาจจะพอรู้แล้วว่าในศาสนาคริสต์เนี่ยมีเรื่องของการยกบาปให้ได้นะครับซึ่งบาทหลวงทุกคนสามารถทำได้ถูกไหม เช่นสมมุติว่าผมไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องมานะครับแล้วผมรู้สึกสำนึกผิดจริงๆนะครับแล้วก็ไปสารภาพบาปนะครับ บาทหลวงก็จะ มีสิทธิ์ในการยกบาปตรงนั้นให้ในกรณีที่เรารู้สึกผิดจริงๆสำนึกผิดจริงๆแล้วก็ ตั้งใจจริงๆที่จะไม่ทำมันอีกนะครับ บาทหลวงก็จะยกบาปให้เราเพียงแต่ว่า ไม่ใช่บาปทุกอย่างที่บาทหลวงจะสามารถยกให้ได้เช่นบาปหนักเช่นการฆ่าคนนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของบาปหนักพวกนี้เนี่ยต้องเป็นพระสันตะปาปาเท่านั้นที่จะสามารถยกบาปได้แต่ว่า ก็จะมีนักบวชที่อยู่ในระดับสูงหลายคนสามารถทำหน้าที่นี้แทนได้เช่นพระคาร์ดินัลหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้คือการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ แต่ว่านอกจากเรื่องของการยกบาปหนักแล้วเนี่ยยังมีอย่างอื่นอีกครับที่ไม่ใช่แบบทุกคนทำได้นั่นก็คือการไล่ผี โดยปกติแล้วเนี่ยบาทหลวงที่สามารถไล่ผีได้จะต้องได้รับการแต่งตั้งหรือว่ามอบหมายเป็นพิเศษนะครับซึ่งทำให้บนโลกนี้เนี่ยจะมีน้อยมากที่จะสามารถทำหน้าที่นี้ได้นะครับในไทยเนี่ยผมจำได้ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งที่สามารถทำได้เพียงแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ท่านเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมได้ยินเรื่องของท่านตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับและนี่ก็ผ่านมานานมากแล้ว ซึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ มีบาทหลวงไม่กี่คนที่สามารถรับหน้าที่นี้ได้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูกันเฉพาะตามหลักของศาสนาคริสต์นะครับไม่นับแบบที่เรารู้จักกันในศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นนะ เราจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องของการผีเข้าเท่าไหร่นักนะครับคือเราใช้คำว่าผีเข้าแต่ว่า ตามปกติแล้วของศาสนาคริสต์ที่เราจะเห็นกันเนี่ย สิ่งที่มาเข้าสิงคนเป็นจะไม่ใช่วิญญาณคนตายแต่ว่าจะเป็นผีปีศาจนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าผีปีศาจเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจมากกว่าคนธรรมดาว่ากันง่ายๆก็คือถ้าเทวดาอยู่ฝ่ายของสวรรค์ปีศาจก็คือ ฝ่ายของนรกถูกไหมก็คืออยู่สูงกว่ามีฤทธิ์สูงกว่ามนุษย์ทั้งคู่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยจึงไม่ใช่บาทหลวงทุกคนที่จะสามารถทำหน้าที่นี้ได้เพราะว่าการติดต่อกับปีศาจเป็นเรื่องที่อันตราย เอาละที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะครับคือเรื่องที่ อยากจะให้รู้ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องต่อไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ บุคคลที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้เป็นบุคคลที่เคยมีชีวิตอยู่จริงมีตัวตนอยู่จริงเพราะงั้นก็ให้เกียรติในการคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้นะครับคือผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Anneliese Michel นะครับเธอมีชีวิตอยู่นะครับ เกิดนะครับในปี 1952 นะครับ ในหมู่บ้านเล็กๆตอนใต้ของเยอรมนีนะครับนับถือคาทอลิกเหมือนผมนะครับ ซึ่งเรื่องราวของเธอเนี่ยจัดว่าเป็นหนึ่งในอาการผีเข้านะครับที่กินระยะเวลายาวนานที่สุดน่าจะอยู่ประมาณ10 เดือนได้ เธอมีชีวิตอยู่ในครอบครัวคาทอลิกที่ค่อนข้างจะเคร่งมากทีเดียวนะมีพี่น้อง4คนนะครับชีวิตของเธอก็เป็นไปอย่างราบรื่นตามปกติเหมือนกับที่หนุ่มสาวทั่วไปจะเป็นกันนะครับจนกระทั่งมาถึงในปี 1968 ครับอยู่ๆเนี่ย Anneliese Michel ครับตอนนั้นอายุได้16 ปีก็มีอาการสั่นอย่างรุนแรงนะครับพ่อแม่ของเธอเนี่ยก็เลยพาเธอไปพบกับแพทย์แผนปัจจุบันนะครับซึ่งก็คือ แพทย์แบบสมัยใหม่นั่นแหละนะครับโดยที่แพทย์เนี่ยระบุว่าเธอเป็นลมบ้าหมูชนิดร้ายแรงนะครับแพทย์ก็เลยจ่ายยาให้นะครับแต่ว่าอาการกลับยิ่งทรุดลงไปอีก และด้วยความที่อาการของเธอไม่ดีขึ้นเลยนะครับตลอด5ปีหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เลยจะต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ตลอดนะครับจนในที่สุดเนี่ยทางครอบครัวก็เริ่มจะ นึกถึงเรื่องทางไสยศาสตร์ครับว่านี่อาจจะเป็นอาการของการถูกผีเข้าก็ได้ แต่ว่ายิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยอาการของเธอก็ยิ่งทรุดลงแล้วก็ยิ่งแปลกประหลาดมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเธอเริ่มมีอาการที่จะด่าทอทุบตีคนในครอบครัวไม่ทานอาหารนะครับหันไปกินพวกแมลงนะครับดื่มฉี่ของตัวเองนะครับฉีกเสื้อผ้าเห่าหอนเหมือนสุนัขนะครับ แล้วก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอหายจากอาการนั้นก็คือสติกลับมาเนี่ยเธอจะมีอาการซึมเศร้าอย่างรุนแรงนะครับ มีหลายครั้งที่เธอคิดที่จะฆ่าตัวตายซึ่งทำให้คนในครอบครัวเนี่ยยิ่งคิดว่าเธอน่าจะถูกผีเข้ามากกว่าเดิมอีก หลังจากนั้นครับในปี 1975 นะครับเดือนกันยายนเนี่ยหลวงพ่ออานกับหลวงพ่อเลนนะครับก็ประกอบพิธีกรรมนะครับเพื่อทำการไล่ผีปีศาจนะครับซึ่งจะต้องทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยจะยาวประมาณ 4 ชั่วโมงได้นะครับ ซึ่งในการประกอบพิธีเนี่ยเธอจะมีอาการดิ้นนะครับคือเหมือนกับจะพยายามหนีให้ได้เนี่ยจน จะต้องมีผู้ชายมาช่วยจับนะประมาณ 3-4 คนต่อครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยถึงกับจะต้องล่ามโซ่ไว้เลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือหลังจากที่ทำพิธีกรรมไล่ผีแล้วเนี่ยอาการของเธอก็ดีขึ้นมากนะครับ จนน่าเหลือเชื่อนะครับจนเธอสามารถกลับไปเรียนได้นะครับสามารถเข้าโบสถ์ได้ตามปกตินะครับแต่ว่าอาการก็ดีขึ้นได้ไม่นาน เพราะว่าหลังจากเธออาการดีขึ้นได้ไม่นานนะครับแค่ระยะเดียวนั้นเองเนี่ยเธอก็เริ่มกลับมามีอาการซึมเศร้าเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มจะไม่ยอมทานอาหารอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับการขาดอาหารของเธอเนี่ยก็ทำให้ร่างกายของเธอทรุดโทรมนะครับขาดทั้งน้ำและอาหารนะครับทำให้เธอเนี่ยเกิดอาการปอดบวมซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยอาการปอดบวมเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับคือ การรักษาในยุคนั้นมันยังไม่ได้ดีมากนะครับก็ไข้ขึ้นสูงนะขยับตัวไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังคงต้องทำพิธีกรรมไล่ผีกันต่อไปนะครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับนั่นเป็นการทำพิธีกรรมครั้งสุดท้ายนะเพราะว่าในเช้าวันต่อมาเนี่ยเมื่อพ่อแม่ของเธอกลับมาหาเธอในตอนกลางวันนะเธอก็เสียชีวิตครับในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 1976 หลังจากที่เธอเสียชีวิตไปนะครับว่ากันว่าศพของเธอเนี่ยไม่เน่าเปื่อยนะครับก็มีการเอาศพขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนโลงใหม่ให้อย่างดีนะครับนอกจากนี้เนี่ยในพิธีกรรมไล่ผีครั้งนี้นะครับยังมีการบันทึกเสียงระหว่างการทำพิธีเอาไว้ด้วยสามารถหาฟังได้นะครับผมขอไม่เอาติดไว้ในคลิปก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ น่าจะหากันได้ล่ะก็ตลอดช่วงระยะเวลา10 เดือนนะครับที่ทำการไล่ผีเนี่ย รวมแล้วเธอทำการไล่ผีทั้งหมด 67 ครั้งซึ่งถือว่าเยอะมากทีเดียว ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวของ Anneliese Michel นะครับก็สามารถหาดูได้นะครับมีทำเป็นภาพยนตร์ด้วยนะครับน่าจะหลายครั้งทีเดียวนะครับสำหรับประวัติของเธอก็สามารถดูได้ที่ ถ้าจำชื่อเรื่องไม่ผิดน่าจะเป็นThe Exorcism of Emily Rose นะครับมีการเปลี่ยนชื่อตัวละครแต่ว่าเป็นประวัติของเธอล้วนๆนะครับแล้วก็เรื่อง Requiem นะครับก็น่าจะใช่เหมือนกัน ส่วนท้ายคลิปนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหาเรื่องมาเล่าไม่ได้นะครับ ก็น่าจะแค่นี้แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มก็เขียนไว้ในคอมเมนต์แล้วกันแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคลิปมากนักเพราะว่าเสียงผมก็ยังมา หายขาดหายนะครับยังป่วยอยู่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวว่าหายป่วยเมื่อไหร่ก็จะทำคลิปกลับมาเต็มที่เหมือนเดิมเนาะก็รอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ไว้แล้วกันว่าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมสามารถเขียนได้นะครับเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ